นี้จะเป็นไข่เค็มดิบนะครับ พามาที่
ฟองค่ะ
ร้านไข่เค็มครับ
ซาลาเปาก็มีนะคะ
มีไข่เค็มด้วยมีซาลาเปาด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้ออยู่ ซาลาเปา พ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามาที่ ร้านไข่เค็มนะครับ เป็นไข่เค็มดิบนะครับ ครับนี่เราก็อยู่ที่ร้านไข่เค็ม อันนี้จะมา อันนี้ป้าอะไรครับ ป้าแหม่มนะครับป้าแหม่มขายไข่เค็มนะครับ
ป้าแหม่มค่ะ
วันนี้ อันนี้เป็นไข่เค็มจากไหนนะครับ
สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรี
ค่ะ ไข่ออร์แกนิกค่ะ
ไข่ออร์แกนิกนะครับ อันนี้มาจากสุพรรณบุรีเลยนะครับ อันนี้มันต่างกันยังไงครับ
อันนี้จะเป็นยังไม่ได้ต้มค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ต้ม
ใช้ทำไข่ดาว อันนี้ต้มแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังไม่ต้มเอาไว้ทำไข่ดาว นี่ไข่ดาว
อันนี้ก็คือนี่ค่ะ
ทำให้ดูเลย อ๋อ อันนี้ต้มสุกแล้ว
ค่ะ
ต้มสุกแล้วนะครับ ฟองละ7 บาท 3 ฟอง 20นะครับ และอันนี้ เป็นไข่เป็ดธรรมดา
ไข่เป็ดสดธรรมดาค่ะ
ไข่เป็ดสดธรรมดา อันนี้10 ฟอง 55 บาท
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้น่าทาน น่าซื้อมากครับ อันนี้จะมี ไม่ได้ขายมานานแล้วใช่ไหมครับ
น้ำท่วมมาค่ะ 2 เดือนค่ะ
น้ำท่วมนะครับ 2 เดือน 2 เดือน น้ำท่วมไข่
ใช่
อันนี้ลูกค้าประจำจะมีเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าจะรู้
อาทิตย์หนึ่งมา2 วันค่ะ
อาทิตย์หนึ่งมาขาย2 วันนะครับป้าแหม่ม อาทิตย์หนึ่งจะมาขาย2 วันนะครับไข่เป็ด
วันอาทิตย์กับวันอังคารค่ะ
วันอาทิตย์กับวันอังคาร อันนี้เราจะรับมาจาก
ค่ะ
สุพรรณ
ค่ะใช่ค่ะ
จากฟาร์มเลย
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็จะ มีแบบ เป็น ไข่สด อันนี้ไข่สด แบบ
ไข่สด
อ๋อ อันนี้ไข่สด อันนี้ไข่สด
อันนี้ไข่สด
อันนี้ไข่สดนะครับ ไข่สดก็จะ10 ฟอง 55 บาท
ใช่ค่ะ
นี่ครับ สดจริงครับ ดูสีสันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบต้ม สุกแล้ว พร้อมทานได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
พร้อมทานฟองละ7 บาท อันนี้จะเป็นแบบไข่เค็มดิบ ฟองละ7 บาท 3 ฟอง 20 อ๋อก็ไม่ต่างกัน
ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกันนะครับ
ค่ะ
สุก
<laughs>
ราคาเดียวกัน มาเหรอ ลูกค้ามาซื้อเหรอ นี่ครับราคาเดียวกันนะครับ แล้ว
ไข่เค็มไข่เป็ดไข่สดค่ะ
ไข่เค็มไข่เป็ดไข่สดป้าแหม่มนะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายก56ร้านป้าเขาไม่ได้มีเฉพาะไข่เค็มนะครับมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้
ซาลาเปาของเด่นซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปาของเด่นซาลาเปานะครับ
เจ้าเดิมค่ะที่หายไป2
นี่
เดือนนะคะ
ซาลาเปา
ไข่แดงดีค่ะ ใช่ค่ะ หายไปเพราะว่าน้ำท่วมอะค่ะ
ซาลาเปา
แล้วเป็ดไม่ออกไข่ด้วย
ครับ
ค่ะ
โอเค
สามนะคะ
ขายถูกครับ3 ฟอง 20เองครับหาที่ไหนได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้กินที่บ้านแช่ตู้ไว้กินกับข้าวต้ม ครับ อันไหนก็จุดเด่นของไข่เค็มนี่คืออันไหนนะที่เป็นบอกว่ามันแดง
ค่ะ อ่ะเนี่ยค่ะสองอันเนี้ยค่ะอันเนี้ย
จุดเด่นมันอ่ะ
แดง
แดงนี่ อันนี้จะเป็นแบบทำเป็นไข่ดาวนะครับจะแดง
ค่ะใช่
แล้วถ้าเป็นไอ้นี่ถ้าเป็นแบบสุกอ๋อมันจะสวยครับข้างในเปิดได้ไหม
แบบนี้ ได้ค่ะ
<laughs> นี่ครับจุดเด่นนะครับ ได้ไหมนี่ครับ มันจะสวยครับนี่ ข้างในเขาเรียกว่าไข่มันจะ
แดงมันค่ะ
แดง แดงมันนะครับไข่มันจะแดงมันนะครับเพราะว่าเขามาจากฟาร์มแล้วเขาแบบ ทำใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็มาพอหยุดไป2 เดือนน้ำท่วม จะมาขายเฉพาะวัน
อาทิตย์กับอังคาร
อาทิตย์กับอังคารนะครับ อันนี้ถ้าสั่งเป็น เยอะๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะสั่งล่วงหน้าได้ค่ะ
สั่งล่วงหน้าได้นะครับ
ค่ะ
สั่งล่วงหน้าได้นะครับ เอาแบบไข่เค็มดิบหรือว่าแบบต้มสุก แล้วก็แบบสดนะครับ
แบบสดค่ะ
ครับสั่งได้เลยครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับเบอร์อะไรนะครับเบอร์อะไรเบอร์
082
082นะครับ
575
575
2491
2491นะครับ
ค่ะ
ป้าแหม่มนะครับถ้าใครอยากได้ไข่เค็มสั่งได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างอันนี้
ซาลาเปาของเด่นซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปาไหน มาแนะนำหน่อยครับซาลาเปา
ซาลาเปานะคะเป็นของบริษัทเด่นซาลาเปานะคะ
เป็นบริษัทเด่นซาลาเปานะครับ
ที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ
อ๋ออายุน้อยร้อยล้านออกรายการ
อันนี้จะเป็นไส้ครีมสีเหลือง
อัน ไหน สีเหลืองไส้ครีมนะครับ
สีชมพูขาวไส้หมูสับ
ชมพูขาวไส้หมูสับ
สีน้ำตาลขาว ช็อกโกแลต นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฮ่องเต้
ไหนครับ
นี่ค่ะ
สี
ยาวๆเนี่ยค่ะเหมือนฮอทดอกอะค่ะ
ยาวๆอ๋อนี่เลยฮ่องเต้
รวมรสอันนี้เป็นถั่วเขียว
ถั่วเขียวสี
สีเขียวค่ะ
เขียวถั่วเขียว
แล้วก็ข้างล่างนี่สีม่วงก็จะเป็นหมั่นโถค่ะ
สีม่วง มันโถ
ชิ้นละ15 บาท
ชิ้นละ15บาท
ยกเว้น ฮ่องเต้20ค่ะ
อ๋อยกเว้นฮ่องเต้จะ20
ค่ะ
อันนี้เอามาจาก
ของบริษัทเด่นซาลาเปาค่ะ
โรงงาน ของบริษัทเด่นซาลาเปาไม่แพงนะครับ10 บาท
ค่ะ ค่ะ 15 บาทกับ15 บาท
15 บาทนะครับ15 บาทกับ20นะครับถ้าฮ่องเต้จะ 20นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากร้าน
ค่ะ
ไข่เค็มป้าแหม่มด้วยนะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายก56นะครับปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับแวะมาได้เลยครับซอยที่1นะครับเดินเข้ามาเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไข่เค็มเพิ่งมาวันแรกค่ะ
เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ